โอเคครับ วันนี้มาอัปเดตบ้านหลังจากที่ซื้อมาแล้วแล้วก็มารีโนเวทนะเอ่อจากการทำใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนกว่า เนี่ย ตั้งแต่วันที่เริ่ม รีโนเวท ก็นี่คือสภาพหลังจากต่อเติมเรียบร้อยแล้วทำสีหลังคาสีบ้านทำรั้วใหม่ ต่อเติม ก็ เดี๋ยวลองดูรอบบ้านคร่าวๆก่อน อ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง นะฮะกำแพงก็ ทาสีใหม่ละ นะฮะก็เริ่มปลูกต้นไม้ ปลูกหญ้าปลูกผักสวนครัวไว้ทาน อันนี้ก็ จากเดิมที่ไม่มีอะไรก็ทำเป็นซุ้มองุ่น เก็บ นี่ต้นยอเดิมเราก็เก็บไว้เปลี่ยนแทงน้ำ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นด้านข้างบ้าน นะครับที่ เรา เอ่อเหลือช่องไว้ตามกฎหมาย ต่อเติมเป็น ห้องครัวตรงนี้จะเป็นห้องครัวนี้เป็นปล่องควัน นะฮะ ก็จะทำ ประมาณนี้เลยให้เห็นภาพรวมก่อนรอบนอก เนาะ อ่า นี่ โอเคคราวนี้ก็ เดี๋ยวลองดู ฮะ ก็ด้านนี้ก็ จากที่สนามหญ้าที่ดินเดิมมันเคยทรุดลงไปประมาณสี่สิบเซนก็ เอาดินมาถมนะฮะแล้วก็เริ่มปลูกหญ้าให้เขียวขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็เอาดินมาถมหมดนะฮะปลูกต้นไม้นะฮะ ปลูกต้นสนหอมไว้บังแดดด้านด้านนี้แล้วก็ไล่ยุง ด้านนี้ก็ ปลูกมะม่วงนะครับ นะฮะ ไว้ให้มีร่มเงาแล้วก็ไว้ทาน ส่วน ตรงนี้ก็ เอาเป็นทำเป็นแปลงผักสวนครัว ไว้ เวลาทำอาหารอะไรก็จะได้มีไว้ทานนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้ด้านหลังที่ ที่ให้เห็นจากแท้งเชื่อมไปแท้งน้ำส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลานซักล้าง แล้วก็เชื่อมต่อไปห้องครัว อ่าแล้วก็ทำหลังคารอบๆอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในบ้านดู อ่านี่ก็เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ปู นะฮะลงเสาเข็มแล้วก็ ปูกระเบื้องรอบ ให้เดินรอบบ้านได้ง่ายขึ้น อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในบ้าน เริ่มเอาเฟอร์นิเจอร์มาลง เพราะว่ามันจะได้ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าทางนี้ดีกว่า เข้าทางห้องครัว อันนี้ห้องครัวที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่ เนาะ ก็ จริงๆบ้านเขามีห้องครัวอยู่แล้วแหละแต่นี้ทำขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่บ้านจะเน้นเป็นไม้สักนะครับเน้นเป็นไม้สักทองเพื่อให้มัน ดูคลาสสิกขอปิดไฟก่อนแล้วก็อันนี้ก็ใช้โทนเป็นสีดำนะเขาจะโอเคเนี่ยก็ด้านนี้ก็จะเป็นลานซักล้าง เนี่ยที่เมื่อกี้เห็นเชื่อมมาจากข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเดิม เนี่ยห้องครัวเดิมเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง อันนี้ก็ไว้ใช้เป็น ทำอะไรเล็กๆไว้ทานเล็กๆในบ้านที่ไม่ต้องไปห้องครัวใหญ่เมื่อกี้ที่ทำต่อเติมมา อ่า เมื่อกี้ประตูนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมกับโรงจอดรถนะครับพวกห้องน้ำอะไรเนี่ยก็จะทำไว้เรียบร้อยหมดละกระเบื้องที่เคยหลุดล่อนก็ต่อเติมเรียบร้อยหมด นี่ก็เป็นห้องเก็บของใต้บันได นะครับภาพรวมนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักที่สั่งมาจากแพร่ อ่า อันนี้ก็เป็นดูถอยดูภาพรวมก่อนเนาะดูภาพรวมก็จะเห็นว่า โอเค เนี่ยก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ไอ้ตรงนี้ก็จะไว้เก็บของเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดไม้สัก ไว้เก็บของบางตา จะก็จะมีความทนอยู่ในระดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับวางทีวีนะ ติดผ้าม่านเรียบร้อยแล้ว อันนี้ เอา จริงๆชุด ชุดเก้าอี้โต๊ะนี้จะไว้วางที่สวนนั่งเล่นในสวนแต่ว่าพอมีโซฟาอยู่แล้วที่เป็นโซฟาไม้สักเดี๋ยวจะเอามาวางตรงนี้แทนนะฮะก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี สำหรับดู เวลาใครมีเข้ามาหรือว่าอะไรก็จะบันทึกวิดีโอแล้วก็ alert เตือน นะฮะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นกระเบื้องลายไม้เหมือนกันเพราะว่าเดิมอ่ะจะมีมันมันผุละของเดิมก็ทำเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผ้าม่านนะฮะ อันนี้เรายังไม่ได้เข้ามาอยู่ เดี๋ยวเปิดไฟให้เห็นอ่าเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวขอปิดไฟก่อน อันนี้ห้องลูกชาย ห้องลูกชายก็จะ ติดแอร์เรียบร้อยละ นะฮะก็จะเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอีกเหมือนกันก็ไว้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ใส่ของอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ก็พวกนี้ใส่ของได้หมด อันนี้ก็ตู้ไว้ใส่ของหนังสือเรียนอะไรต่างๆของลูกชาย แล้วก็ โต๊ะสำหรับเรียนหนังสือ ก็เตรียมไว้ให้ก็เป็นชุดไม้สัก แล้วเดี๋ยวก็จะเอาชุดเตียงมาวางตรงนี้ ก็ติดแอร์อะไรเรียบร้อยชุดผ้าม่านอะไรเรียบร้อยละ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นอยู่ชั้นสอง ก็จะติด ทาสีอะไรใหม่ ทำเครื่องทำน้ำอุ่นผ้าม่านนี่ติดเอง อันนี้ก็จะเป็น ห้องพระ ห้องพระไว้นั่งเล่น เนาะตอนนี้ยังไม่ได้จัดอะไรเอาของมาวางไว้ก่อนก็ติดแอร์ไว้เรียบร้อยละ นะฮะก็ อันนี้แค่ไว้ไว้นั่งสมาธิ อันนี้ก็เป็นห้อง master room master room นี่ก็จะเดี๋ยวก็จะมีเอาเตียงที่เป็นเตียงเอ่อที่มีอยู่แล้วนะครับก็ติดแอร์ไว้เรียบร้อยด้านนี้ นะครับชุดผ้าม่าน แล้วก็ ชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้สักก็จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้านะฮะก็จะ ใส่ได้เยอะเลย เนี่ยเป็นชุดใหญ่เลย โอเค ส่วนห้องน้ำก็ จากการทำเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟสักนิดอ่ะแล้วก็ ปิดผ้าม่านเองอันนี้ติดเองแล้วก็ติดตัว เหมือนกับสติกเกอร์ที่แบบแปะไว้บังสายตาครับ ก็ ภาพรวมทั้งหมดหลังจากที่ทำรีโนเวทมานะครับสี่เดือนกว่าก็ ประมาณนี้ โอเค ใกล้ได้เข้ามาอยู่แล้วล่ะครับบันทึกไว้เป็นความทรงจำครับ